ที่หอประชุมโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.3 ซึ่งถือเป็นชั้นเรียนสุดท้ายของมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวศึกษาต่อ หรือเติบโตการเข้าสู่ช่วงของวัยรุ่น จึงเป็นช่วงสำคัญที่เด็กจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ คณะครูอาจารย์โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมพร้อมด้วยผู้ปกครองนักเรียนเล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวจึงเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน แสดงให้เห็นถึงความรักความห่วงใยที่ผู้ปกครองและครูมีต่อเด็ก และยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบ้านกับโรงเรียนอีกด้วย โดยทางคณะครูได้เน้นย้ำถึงกฎระเบียบของโรงเรียน แจ้งให้ทราบว่าการตัดผมของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หญิงไว้ผมเห็นติ่งหู ด้านวิชาการมีนโยบายรับเด็กที่จบชั้นม.3 เข้าเรียนต่อชั้นม.4 ทุกคน ถ้ามีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไป ส่วนนักเรียนที่มีเกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 2.00 ต้องทำการสอบแข่งขัน มีครูแนะแนวมาให้คำแนะนำเพื่อให้ใช้ประกอบการตัดสินใจหลังจากที่จบการศึกษาในระดับชั้นม.3 แล้ว และยังได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของการโทรศัพท์ ซึ่งผู้ปกครองบางคนเห็นสมควรไม่ให้ใช้ แต่บางคนยังต้องการให้เด็กนำมาใช้ ซึ่งต้องหาข้อสรุปกันต่อไป ทางนี้มีนายชาญชัยปัญญาพวก ผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม บรรยากาศในการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย